ป้าได้ไข่เป็ดมาไหมค่ะ มันหลายป้าก็เลยคือฮอดเจ้านาย
อืม
ป้าสิเอามาเอามาฝากเจ้านายแม่นค่ะ
เอามาให้ข้อยกินบ่ แต่ว่าข้อยมักกินไข่เป็ดได้ยาย
แม่น
ว้าย
อุ้ยอีพ่ออีแม่โอ
โอ้
ยแตกจ้อ้ย
ยเสียดาย
ค่ะ
หึ
ต้มบ่จังไงจังได
ยำบ่ยาย
เอา
ยำไข่ดาวบ่
ยำบ่
ยำก็เป็นตาแซ่บเด้ค่ะ
อืมแต่ว่า
ยำบ่
แม่น
เราสิยำซื่อๆมันมันมันบ่เป็นตาแซ่บแหมนางเราต้องเอาไปทอดมันพืชเด้อ
ค่ะ
ใส่ฝาเขียวเด้อหนูแล้วก็พริกใส่ใส่พริกบ้านเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อ่าบักนาวบักนาวต้องเอาเอาบักนาวสดใหม่บ่เอาหน่วยเหลืองเด้อ
อืม
ค่ะ
แล้วก็หอมแดงเนาะ
ค่ะ
หอมแดงแล้วก็ผักชี
ค่ะ
แล้วก็น้ำส้มสายชูนำเพราะว่าน้ำส้มสายชูนี่มันจะเฮ็ดให้อ่าถ้าเปรี้ยวจากบักนาวเนี่ยมันจะเปรี้ยวแหลมเกินไปแต่ถ้าเราใช้น้ำส้มสายชูเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้ความเปรี้ยวของเราน่ะมันืสิละมุนละมุนขึ้น
อ ม
อ๋อมันสิ
อ่ะเตรียมไว้ให้เด้อ
เฮ็ดแล้วอายามันมันนิ้วนิ้วสี่ใส่
ตัวจะได้เห็นความมหัศจรรย์ในตัวเราอีกละเดี๋ยวสเต็ปต่อไปเดี๋ยวจะพาทำวิธีการทอดแบบใหม่
ทำยังไงครับยังไง
ทอดจังไงค่ะ
แล้วสิบอกเรื่องให้เป็นให้ฟัง
โอ้โห
ทอดแต่ไข่แดงบ่ค่ะ
อย่าปากหนูอยากหู้อย่างเดียวเลย
หนูอยากรู้ค่ะ
อ๋อเป็นต้องทอดไข่แดง
เอาเฮ็ดจังไดค่ะคือตักออกสั่นค่ะ
อืม
โอ้ยอันนี้เป็นยางตูม
เดี๋ยวให้ให้เราสั่ง
เอาเร็วมา
เอาไปเอาไปต้นเอาไปหมดได้ลงต้น
โอเคเอานะหอมแดงใส่ไปกระเทียมใส่ไปเลยหอมหัวใหญ่ใส่ไปโลดนี่เครื่องมันนี่ยาย
อืม
และขาดไม่ได้คือพริก
เอาเจ้านายเฮ็ดหยังสั่น
เอาเฮ็ดให้น้ำมันหลายขึ้นไหม
เอาตอนมันก่อนบ่
อันร้านจนใหญ่หมด
โอ
ปาดเบิ่งในมัน
้
ให้ผสมใส่ช่วงไปได้
โอ้
ต้องออกหวานนิดนึงใส่ซอสพริกน้ำได้ย่ายนี่
เอา
เอาใส่น้ำใส่พร้อมมั้ยครับ
เอาคือได้ใส่ค่ะ
คือได้ใส่ค่ะ
มันจะทำให้รสกลมกล่อมมากขึ้น
อ๋อ
และสีมันจะสวยขึ้นสีสวยขึ้นไหม
สวยค่ะ
หอม
นี่สูตรเคล็ดลับใครที่อยากจะทำยำขายนะครับให้ใส่ซอสพริกลงไปด้วยนะครับ เขายังไง สีชมพูมันจะทำให้เราจะได้น้ำยำนะครับ แล้วก็
สีสวยเลย
ตัดสีลงไปใส่แบบนี้
อืม
อืมมันมีมีการจัดจานด้วย
โอ้
เป็นได้ไปเรียนมาจะใส่ครับ
อืมเจ้านายคือเฮ็ดเป็นค่ะคือเฮ็ด
อ่า คือเอ็ดเป็น
ดีๆค่ะ ว้าว ค่ะ
นี่ไง ถ้าคนไหนดูแล้วสามารถเอาไปสร้างเป็นอาชีพได้ดิ
เนาะ
เอาไปทำขายเนาะ
แม่ทำขายนี่แม่ค่ะใส่กล่องนี่แม่ค่ะนี่
แม่นอยู่ค่ะ
ถ้าเราราดจ้วนลงไปเลยนะ มันจะเป็นแบบอุยุอายะ
โอ้
อุยุอายะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับ พิมพ์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็จะอย่างนี้
เป็นแต่แซ่บแท้
อืมหลาดเลย
ว้าว
แบบราดจวดไปหมดเลยนะ มันจะเละ มันจะหมุนอุ้ยปุ้ย มันจะตลาดนัดใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เอาใส่ถาดแล้วก็ทำเป็นเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้ไว้เลย
เป็นเขาแล้วแรงเลย
โอ้ยกินกับข้าวคืออร่อย เสร็จแล้วครับ
มากป้า
ยำไข่ดาว ยำไข่ดาว
โอ้น่าอร่อยจัง
นี่
หอมด้วย
ตักเข่ามาไหมยาย ตักเข่าใครมาทันก็ทันใช่ไหมนี่ นี่ นี่ นี่แม็กมาใกล้ๆเลย นี่มาใกล้ๆเลย
โอ้ยมีไข่ โอ
อุ้
้
ย
อู้มัน
อีกหน่อยนี่
อืม
อืม
สะใจมากเลย
แซ่บได้เด้อไง
อ่าเสียบคักค่ะ
โอ้
ย่านถือเปิดไหม
ตัว
อืม
จริงจัง
ภาพลักษณ์น่ากิน
แม่เมื่อแล้วนะ
กรอบไหม
เฮ้ย
เออ แซ่บหลายเด้อ